ทุกคนตอนนี้ยืดผมนะ คือผมลูกค้ามีปัญหาคือ ย้อม ดำแบบสมุนไพรมา เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่า ยืดออกมามันจะตรงแค่ไหน มันจะตรงสวยแค่ไหน แต่โอเด็ตบอกลูกค้าไปแล้วอาจจะไม่ตรง 100% แต่จะทำให้ สุดฝีมือที่จะทำได้ แต่ว่าผมลูกค้าย้อมดำตลอด เพราะว่าผมขาว เนี่ยมันจะดำดำไม่ได้ดำธรรมดานะดำแบบตะโกนดำดำอย่างเงี้ย <laughs> แม่มาจากไหนนะคะ
มาจากอโศกค่ะ
อโศกแถวอโศกแม่ซื้อของกินมาฝากด้วยดูขนมหนูแผ่นกล้องไป
อืม
แผ่นกล้องมาเนี่ย ปลาดุกฟูกับปังกระเทียมปะ
ปังเนยค่ะ
ปังกระเทียมปังเนยใช่ไหมแม่ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
มาทำผมแล้วยังเอาของกินมาให้ช่างด้วย แล้วช่างก็อ้วนวนไปไม่มีทางผอมแน่ๆ <laughs> เหตุผลที่ช่างตัวใหญ่ขึ้นทุกวันก็เพราะว่าลูกค้าขนของกินมาให้เนี่ย วันๆมีแต่ของกิน จะให้ผอมได้ยังไง โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ
ปลาดุกฟูเจ้านี้
ยังเลยค่ะแม่แถวไหนคะเนี่ย
เจ้านี้เขาดังอยู่นะคะลองทานดูมันกลมกล่อมมากเลย
ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะจัดการ
เบาๆใช่ไหมคะ
เบา
เรียบร้อยแล้วค่ะ ยืด ผมลูกค้าคือ ย้อมสมุนไพรมาก่อนนะคะ ทุกคนค่ะนี่คือการยืดตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ตรงแต่ดันตรงสวย ผมไม่เสียแล้วก็นุ่มด้วย เหลือแต่ตรงปลายนิดนึงที่ไม่ให้โดนน้ำยานะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยตรงปลายเนี่ยคือเราไม่ให้โดนน้ำยายืดเลยเพราะว่าผมลูกค้าเคยดัดวอลลุ่มมาก่อน เหลือแค่ตรงนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเล็มเอา เนี่ยค่ะเหลือแค่ตรงนี้นิดนึงแต่ข้างบนตรงสวยละจบงานแล้วค่ะ โอเค